แต่งตั้ง ไวยากรณ์วัดนะครับ เนื่องจากนะครับ แต่ก่อนนี่ก็เป็นพ่อแหวงนะครับ แต่บาดนี้ด้วยหลายๆอย่างร่างกายหยังเพิ่นมันบ่พร้อมแล้ว ผมก็เบิ่งนะครับ ก็เลยอยากแต่งตั้งไวยากรณ์วัดใหม่นำนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเพิ่นก็เสนอเอาอี เป็นไวยากรณ์วัดผู้ใหม่นะครับ พี่น้องเห็นสมควรอยู่บ่นะ ครับ แล้วก็คืออยากแจ้งให้ฟังนำนะ อาจารย์ก็สิเริ่มดำเนินการ เพราะว่า ทางสำนักพุทธเพิ่นต้องการที่สิ ตั้งคณะกรรมการภาพรวมของอำเภอขึ้นมานะครับ เพิ่นก็สิให้แต่ละวัดนี่ส่งไวยากรณ์วัดเข้าไป บาดเพิ่นก็สิไปประชุมกันในอำเภอว่าประธานชมรมสิเป็นไผ รองประธานเป็นไผ เฮ็ดดอกให้มันทุกสิ่งอย่างคล้ายๆกระบวนการ ของคณะกรรมการนะครับ มันก็เลยให้ส่งบ้านเฮา ผมก็เลยสิ ผู้เพิ่นเสนอว่าผู้นี้ ผมก็เห็นนำอยู่ พี่น้องก็เห็นนำ ก็เลยสิเสนอเรื่องเข้าไปที่ สำนักพุทธ เพื่อเป็นการแต่งตั้งแบบ ให้มีชื่ออยู่ทางในนะครับ แต่บาดนี้อีกเรื่องต่อมานะครับ ก็อยากแจ้ง เพราะว่ากฐินก็ใกล้เข้ามาแล้ว ผู้สิมาทอดกฐินนั่น เรื่องของเรื่องก็บ่แม่นว่าเฮือนพ่อใหญ่คอนเป็นหม่องกัน เจ้าภาพหลักดอก เพิ่นว่ากินเหล้าในวัดมันบ่สะดวก เพิ่นก็เลยอยากเอาไปกอง ไปตั้งตรงนั้นไว้นะครับ แต่ว่าเพิ่นสิมานั่นประมาณ 100 คน เฮาก็ต้องเตรียมการทำความพร้อมในการเตรียมต้อนรับเพิ่นนำนะครับ คิดว่า สิเตรียมศาลานี่ล่ะมานอนก็ได้ เพิ่นสิมาวันที่ 23 เพิ่นสิมานอนนี่คืน 23 นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือสิอยู่เฮือนทั้งเฮือนพ่อใหญ่คอน แต่ว่ากองกฐินเพิ่นจะไว้หั่นก่อน พอได้แห่เข้ามาจั่งซั้นนะครับ แต่โดยภาพรวมก็คือสิ ห้องอาหารหลักก็คือสิเป็นโรงครัวเฮานี่ล่ะ ผู้เพิ่นไปก็คือสิมี ผู้เพิ่นบ่ไปก็คือสินอนนะครับ หลังจากมาฮอด เขาเจ้ามาในนามลางเทื่อก็สิไปเที่ยวต่อนำ ช่วงนี้นะครับ ผมกำลังพิมพ์ซองอยู่ ซองนี่ก็สิบ่แจกไปไกลหรอก ก็สิแจกในระดับตำบลพลเมืองเฮานี่ล่ะ นะครับ กับพี่น้องผู้ใด ที่จะเอาซองไปแจกให้ได้นำ ก็แจ้งผมเลย ผมก็สิพิมพ์ออกมาว่าให้มันได้ประมาณส่ำนั้นนะครับ เบื้องต้นผมสิพิมพ์อยู่ประมาณ 300 ซอง นะครับ กำลัง ก็สิบ่ได้เขียนภาพรวม สำหรับบ้านเฮาสิบ่แจกหรอก สิเฮ็ดเป็นต้นเงิน สมทบเพิ่นเลย แล้วก็สิมาแผ่เข้าป่านาน้ำคือกันกับเฮาเฮ็ด บุญผ้าปอกผ้าป่าบุญผะเหวดทั่วไปนี่นะครับ ก็เลยแจ้งกับพี่น้องไว้ บ่แม่นว่า ผู้นั้นเป็นเจ้าภาพหลักเลยถ้าเฮาบ่มาต้อนรับเขาเจ้านี่ ตรงนี้ คิดว่าเป็นตาหนักอยู่คนประมาณ300นี่ว่านี้จากบ้านต่างๆที่เฮาเชิญมาพร้อมนะครับ ผมก็จะเชิญทั้ง17หมู่16หมู่บ้านนี่ล่ะ17บ้านเฮานำเนาะ มาร่วมนะครับก็สิมีซองไปบ้านเพิ่นอย่างน้อยก็ไปบ้านบ้านละ10ซองนี่ล่ะผมบ่ไปหลายเพราะว่าแต่ละบ้านก็หลายแห่งช่วงนี้ เรื่องกฐินแต่ใครอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็มีหลักให้ตรงนี้ นะครับก็คือสิแจ้งเบื้องต้นไว้ก่อนอย่างไรผมสิแจ้งทั้งของหอกระจายข่าวเรื่อยๆ ให้พี่น้องได้เข้าใจตรงกันนะครับ แต่ว่าใกล้ๆมื้อคือสิมาทำความสะอาดอิหยังหลายๆอย่างหาเต็นท์หาหยังมากางนะครับ มันก็ซ้ำเป็นผ้าป่าใหญ่พุ่นเด้กฐินเที่ยวนี้ เพราะว่า ตรงนี้ก็บ่ได้จัดมาโดนแล้วนะครับแต่หลายปีเฮาก็จัดอยู่ทางวัดป่านะครับปีนี้ได้โอกาสพระพร้อมคนปักเพิ่นก็มักนะครับ เพิ่นจุดหลายที่เพิ่นสิมาจากสุพรรณบุรี นะครับผู้ที่มาทอด จะได้ผู้ใดมีแห้งสิแจกซ่องซอยในน้ำนะครับผมซ่องก็คือจะแจกกับจ่อๆนี่ล่ะ คือว่าสิแล้วภายในบ่เกินวันช่วงวันที่10โดนหลายเขาเจ้าจะไปถิ่มล้างตู้เย็นสิลืมนะ กะว่าซ้ำอาทิตย์เฮาแจกไปก็คือ มันก็สิไล่เข้ามาเองนะครับสิบ่ลืม ว่าแจกนี่ก็สำหรับผู้มีหน่วยงาน นะครับพวกไปเฮ็ดอยู่อบต.ไป เป็นตาแจกภาพรวมได้คือจังไปเฮ็ดอยู่นำโรงงานหมอหำจังซี่แต่ว่าก็ตรงนี้ผมก็ขอกรรมการเพิ่นเป็นหลักอยู่ตรงนั้นคือกันนะครับ ใช่ครับ แม่นครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดออกมาแล้วก็บ่เกินวันที่10ซองตรงแล้วนะครับ อย่าดีมีแต่รับบ้านอื่นก่อนบ้านอื่นเพิ่นก็บ่มาหลายบ้านอาหารซอง10ซองคือกัน จังว่าก็บ่ได้แจกทั่วถึงกับบ้านเฮา อ่ะรบกวนเวลาจำเนียเฮาไหว้พระนะครับ
อันชาวบ้านว่าเนี่ยครับหอกระจายข่าวบ้านเฮามันคือข่อยเขาจะว่า
เดี๋ยวกำลังปรับปรุง
ปรับปรุง
เรื่องของเรื่องมันช็อตครับ ช็อตสองเที่ยวแล้ว สิได้ซื้อเตรียมไว้
อบต.มี
เดี๋ยวไหว้พระนะครับ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดพระคำเมื อนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกักแก่ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา ลุงแจ้งพ่อปุ่มผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหุดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอ